ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ คนเดิมเลยนะครับ ก็ไอ้ที่ผมคือผมเปลี่ยนคอมก็เลยต้องโหลด Minecraft ใหม่อีกรอบหนึ่ง Survival เอ้ยเดี๋ยว นี่ครับ เกมโร เออแต่ผมขอเกมโหมดครีเอทีฟนะ เพราะว่าบางทีผมจะต้องใช้คำสั่ง ไอ้นว่าเนี่ยโอเค ก็ไปเลยครับ เย้ ก็ทำปกตินะผมเล่นอาจจะต้องมี Minecraft Survival Part สอง Part สามอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับ นี่ฮะ ก็ทับ game mode Survival อันนี้ผมถนัดแบบกว้างๆนะ แอก หาสาหร่าย สาหร่ายเนี่ยอาจจะเป็นอาหาร ถ้าเป็นคนมีเตาเผา กับพวกต้นไม้อะไรอย่างนั้นที่มีป่าใหญ่ๆแล้ว แล้วอยู่ติดริมทะเลเนี่ย สาหร่ายก็เป็นหนึ่งในอาหารใน อาหารที่ดีนะครับ เพราะมีเพียบเลย ถ้าเพียบวันนั้นไหนหรอยันทั้งทะเลนู่นเลย ฮ่า ฮ่า แป๊บนะ ขึ้นแป๊บ ผมจะใช้คำสั่งในบางทีนะ เฮ้ เอฟเฟกต์ กิฟ อืม เฮ้ เอฟเฟกต์ กิฟ ปื๊ด นี่แหละครับสูตรโกง นี่ก็ทับ สอง สองเอฟเฟกต์นี้จะเป็นมันจะทำให้คุณแบบเทพที่สุดในเกมนี้ หากคุณใส่ไปนะ เอ้ยเดี๋ยวนะคำสั่งผมลืมว่าคำสั่งอะไร เออช่างมันเถอะ แค่นี้ก็น่าจะพอละ โอเคครับ น่าจะการต่อยต้นไม้ เดี๋ยวนะ Easy Easy มากมาก ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะอันนี้โยนทิ้งปี อืม อืม โยนทิ้งให้หมดเลย อ่าช่างมันครับ ก็ผม เย้ เยี่ยม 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 ใครจะไปลองใช้คำสั่งตามก็ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ มันเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำเลย วี โอ้โห ประเด็นคือ spawn ทับทะเลด้วยนะ ถ้าใส่ Ocean Monument ได้ได้น่าจะโอเคอยู่ ไม่ใช่อยู่ดีๆมัน spawn ทับนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ โก Survival เวอร์ชันโกงนะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมอาจจะไม่ทำต่อนะครับ อาจจะจบแค่อันนี้อันเดียว อืม มืดเกิน เรียบร้อย ขอลองดู อ้อ ฮ่า โป๊ะ โป๊ะ วันพันช์แมน โอ้โห เจเนเรตทับแหล่งน้ำอย่างนี้เลยเหรอ แตกไป ไปไปซะ ผมว่าจะยึดแมนชั่นอันนี้ของตัวเองนะ อ่าฮะ แบบนี้ รำคาญตามากบอกตามตรง ก็สำหรับ part หนึ่งขอจบไปเพียงเท่านี้ อาจจะไม่มี part part ต่อนะ